สวยขึ้นดูมีสัดส่วนเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ใส่เสื้อผ้าง่ายขึ้นค่ะ ทรงสวย
ที่ทำมาค่ะชิดหน้าอกสวยค่ะ
ใส่เกาะอกแบบมีความมั่นใจเยอะขึ้นนะคะ
มั่นใจใส่ชุดไหนก็สวยค่ะ
ต้องบอกว่าประทับใจทุกอย่างเลย ตั้งแต่เจ้าหน้าที่ยันคุณหมอทุกคนคือดูแลดีมากค่ะ
คุณหมอให้คำแนะนำดีค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ 1 เดือนที่ผ่านมาก็จะมีทางโรงพยาบาลโทรไปเช็คตลอด คุณหมอทำแผลเนียบมากค่ะ เล็กแล้วก็สวยค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่ทำออกจากห้องผ่าตัดก็ชิลค่ะไม่เจ็บอะไร
คนชมว่าแบบดูธรรมชาติมากแล้วก็ไม่สูงนะคะ ไม่สูงไม่เป็นบล็อกอันนี้ซึ่งสัมผัสโดยตัวเองก็คือรู้สึกว่าชอบมาก รู้สึก happy มากตั้งแต่ทำไปอะค่ะ
กว่าที่เราจะเลือกโรงพยาบาลเอเชียนะคะ ก็ศึกษาจนกว่าจะมั่นใจ แพทย์เฉพาะทางชำนาญการต่างๆ แล้วก็มีอายุรแพทย์หัวใจก็คือด้วยเราเนี่ยมีโรคประจำตัวด้วย ก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นไปเลย ไม่ต้องหยุดยาก็คือปลอดภัย